ก็ถือโอกาสสวัสดีอีกรอบนะครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ พบพ้อกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้องผม พาพี่พาน้อง ตัดเขาครับพี่น้องผม ขันเกี่ยวครับ เบิ่งผลงานตัดไปแน่แล้วครับได้สองรอบพี่น้องเอ้ย ยังอยู่อีกหลายเติบนะครับ อีกหลายเติบนะครับพี่น้องอีกจักสองสามเที่ยว ก็อาจสิสูสีนะครับพี่น้องผม ตอนนี้ก็ ตัดไปแน่แล้วนะครับ เริ่มไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่เริ่มแรกนะครับพี่น้องผม มาลุยกันรอบสองบ่ใช่ปัญหาครับพี่น้องผม ไปลุยกันเลยครับพี่น้องผม ไปยาวเลยครับ อีตูว่าเอาไว้แนวนี้แล้วบ่หอบดอกสิมัดเอาโลดมันว่า ว่าน้ำมันมัด เรียบร้อยครับพี่น้องว่าแม่นแล้วนะครับแต่ว่าอีแม่บอกเศร้าครับ หุนหวยซั่น <laughs> บทสรุปครับพี่น้องอีแม่บ่เก็ตนะครับ <laughs> สูตรสูตรนี่บ่เก็ตนะครับพี่น้อง ปุ่นน่ะมันมุนตี้ละเนาะลองมึงซะแล้ว ว่าสิเลี้ยงฟอนได้พี่น้องเอ้ยแล้วว่ากูเกี่ยวเองกันแล้วดอกก็ซั่นจ้องไว้เพิ่นหน่อยๆ อื้นเช้าพุ่นล่ะครับจังสิมายาวต่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ <laughs> ไปเก็บซอยแม่
นี่เดียวต่อเพียงก็บ่ได้มันแข็ง
โอ้ยมันแข็งยืนแล้วมันต่ำโอ้เออ เอามื้อนั้นมือเกี่ยวเล่มไปเด้อพุ่นพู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 น มันเป็นเขาอีเตี้ยมันก็ มีสุรุ่น มีทุกรุ่นทุกรูปแบบต่ำๆก็มีสูงๆก็มีขาดลาดอยู่ก็มี เขาก็ถอกอยู่ก็มี ท่านแม่ว่าขั้นกูไม่เห็นที่เรียกกูบ่ให้ตัดหันแล้ววะ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจบข่าว อ้าวมันก็สิทธิ์
มันคักมันเลย เป็นแต่เกี่ยวดี
จบข่าวแล้วนะครับพี่น้องผมสำหรับตัดเข่าเมื่อนี้นะครับ ได้หลายเติบนะครับแต่ว่าจ้องไว้ก็อีกหลายเติบคือกันอีแม่บอกเก็ตนะครับ ผมว่ากันคลิปหน้าพี่น้องสิพาเกี่ยวดอกบานนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม <laughs> อีแม่เก็บเขาอยู่บัด